ดูดวงราศีธนูเทวดาตามติดกระแสแห่งบุญหนุน โชคชะตาปี 2567 อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดวงชะตาเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญดวงชะตาของชาวราศีธนูตกตำแหน่ง การชิงไหวชิงพริบการเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังบาดแผลแห่งความภาคภูมิใจ มีการลบหลู่มีความภาคภูมิใจในสิ่งผิดๆมีการเหน็บแนมล้อเลียนเยาะเย้ย เป็นคนที่ฉลาดแกมโกง โชคชะตาของท่านโดนเข้ามาประเดประดัง จนทำให้ท่านต้องเอาจริงกับปัญหาต่างๆสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวท่านท่านกังวลกับปัญหาอาจจะแพ้ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว การได้รับผลประโยชน์จากการได้สติปัญญา ความคิดนึกอ่าน ช่วงต้นแห่งความสำเร็จความได้รับผลประโยชน์ในสิ่งที่ลงแรง ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังกับปัญหาต่างๆ เปลี่ยนแปลงกลายเป็นเงิน เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี มีความคิดมีความสามารถใหม่ๆเกิดขึ้นในโชคชะตา มีสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปรผันไปเรื่อย ผู้เชี่ยวชาญทำงานได้รายได้สูง มาตรฐานเกินกำหนด เป็นคนมีปณีต นะครับมีการงานการเงินที่เด็ดเดี่ยวห้าวหาญประสบความสำเร็จทักษะตัวเองนั้นสูงส่ง บุญกุศลวาสนายิ่งใหญ่เกรียงไกร เป็นคนที่มีผลงานการเรียนดีเด่นนะครับความรู้ดีเด่นนะครับไม่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่แล้ว นะครับการศึกษาของท่านจะโดดเด่นเป็นอย่างมาก นะครับไม่ว่าท่านจะวัยกลางคนไม่ว่าท่านจะเป็นอายุเท่าไหร่ นะครับจะโดดเด่นเป็นพิเศษในช่วงชะตา ครับดวงชะตาปกตำแหน่งนะครับ เกิดการเรียนรู้ทักษะ การปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาหรือว่าที่อยู่อาศัยของท่านก็ได้ จะมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเงินทองไหลมาเทมาเป็นเวลาแห่งการลื่นเริงสังสรรค์ สนุกสนานมีความสุขมีความร่าเริง มีโอกาสทองมีโอกาสที่ดีปรับปรุงแก้ไขช่วงชะตาที่ยิ่งใหญ่ อำนาจบารมีวาสนาเกรียงไกร สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ครับท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแต่ความคิดนึกอ่านจะกังวล มีปัญหาให้ต้องแก้มีความคิดให้ต้องปรับปรุง ความคิดคิดถึงใครบางคน เพื่อนเก่าในอดีต จะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูมีการแบ่งปันให้กันและกัน คำพูดที่ซื่อสัตย์การที่มีความรักให้แก่ใครบางคน การรักษาความรักที่กลมเกลียวเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา สถานการณ์ต่างๆท่านควรที่จะต้องรับรู้ การเรียนรู้ถึงเรื่องราวต่างๆ การเรียนรู้ถึงเรื่องราวต่างๆจะได้ปรับปรุงแก้ไขในอดีต บุญกุศลวาสนาเข้ามาจะเต็มแล้ว นะเพื่อนเก่าในอดีตจะเข้ามานำข่าวดีเข้ามาสู่ตัวท่าน เงินทองไหลมาเทมาประสบเร็จ รุ่งโรจน์แช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิดยืนหยัดต่อสู้กับฝ่ายตรงข้าม อำนาจบารมีวาสนาเผชิญหน้ากับเรื่องราวต่างๆมีความคิดอันได้เปรียบมีความรู้สึกที่กล้าหาญไม่ย่อท้อต่อปัญหาต่างๆมีความแข็งแกร่งการต่อสู้อย่างยากลำบาก การอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าท่านจะได้เปรียบท่านควรที่จะต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา สนับสนุนหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ครับสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด